โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ ราคาหลักแสนค่ะทุกท่านหลักแสนเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน ห้าสิบสาม ตารางวาและ หกสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา บ้านชั้นเดียว สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำอยู่บนพื้นที่นะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ มีพื้นที่ว่างเปล่าให้เราสามารถทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมได้ ปลูกสวนทำโรงรถเพิ่มเติมหรือว่าปลูกต้นไม้ต่างๆ ไม้ดอกไม้ประดับปลูกได้เลยนะคะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ ราคายกแปลงเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมโอนค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง มีทางสาธารณะเข้าออกนะคะ อยู่ที่หมู่แปด ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรีนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออำเภอจะอ่านผิดหรือเปล่านะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ อยู่ในเขตของเทศบาลนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้สถานีตำรวจ อยู่ใกล้โรงพยาบาล และอยู่ใกล้ขนส่งด้วย แปดแสนห้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดินนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามคุยรายละเอียด ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ